สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับ ตอนนี้ เราพาท่านผู้ชมมาที่ ศาลาผ้าไหม งาน ผูกเสี่ยว งานไหมผูกเสี่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลา ผ้าไหม ก็จะพาท่านไปชมนะครับ อันนี้เป็นเวทีกลางนะครับ เป็นเวทีกลาง เป็นเวทีกลาง พาท่านผู้ชมไปที่ศาลาผ้าไหม นะครับ ก็มีสาวิตรีผ้าไหม โชติกาผ้าไหม ไหมนี่ก็มาจากทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าจะเป็นในเขตจังหวัดขอนแก่นก็ผ้าไหมขึ้นชื่อลือซ่า ร้านนก ไหมไทย นะครับ ตัวนี้เป็น ผ้าไหมที่สุดสวย ร้านมงคลไหมไทย ร้านต้นหอมไหมไทย ผ้าไหมลายสวยๆนะครับ ตอนนี้เป็นงานไหม เทศกาล งานไหม ขอนแก่นนะครับ นะครับ ดูความสวยงามวิจิตรพิสดารตา กับผ้าไหมไทย ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ได้นำมาเป็นผ้าไหมที่โชว์ที่สวยงาม ต้องตามห้อยระยธรรมนะครับพาพี่น้องมาเที่ยวงานไหมนะครับ งานเริ่มจากวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนยี่สิบแปดกับพิธีบวงสรวงนางรำเป็นหมื่นครับในจังหวัดขอนแก่นร่วมตัวกัน อืมครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเวทีกลางนะครับ อ่าอยู่ที่ศาลาไหมไทย นี่นะครับผ้าไหม ครับ อย่าลืมนะครับใครชื่นชอบก็มาซื้อผ้าไหมมาเที่ยวงานไหมเริ่มยี่สิบเก้าพฤศจิกา นะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกาก็คงจะไปถึง วันที่สิบธันวานั่นแหละ อันนี้ก็เป็น โชว์นะครับอันนี้เป็นโชว์ผ้า ดูมันจะเป็นเวียดนามหรือเกาหลีแบบนี้ อ๋อ อืม อืม นี่นะครับเป็นการโชว์ผ้าไหม ทุกประเทศนะครับทุกประเทศก็จะมีชุดแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนของ ของไทยเราก็จะมีชุดไทยผ้าไหมนี่ ชุดไทยผ้าไหม นะครับชุดไทยผ้าไหม ชุดไทยผ้าไหมที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างนอกกันนะครับ ไปดูข้างนอกว่า อยู่ข้างนอกก็มีนะครับผ้าไหม ผ้าไหมอยู่ด้านนอกก็มีเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็ อี เอ็ม เอส นะครับ จี เอ็ม เอส นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ถ้ามาแล้วแวะเลยนะครับแวะเลยนะครับซุ้มนี้นะครับ จี เอ็ม เอส นะครับ นี่โชว์หลากหลายนะครับในทางด้านวัฒนธรรม ของการ ท่องเที่ยว นะครับ มีการท่องเที่ยว งานไหม ประจำปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปดู เข้าไปดูเนาะ เทศกาลนิทรรศการไหมไทย และไหมประเทศ ภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ผ้าไหมที่สดสวยงดงาม นะครับนี่ดูชุดโชว์ที่สดสวย โอ้สีบานเย็นสดสวยเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นโชว์ชุดผ้าไหมโดยแท้เลยนะครับดีไซน์ นะครับจากช่างที่มีฝีมือนะครับไหมไทยเนี่ยก้าวไป ทั่วประเทศ นะครับแล้วก็มีการตกแต่งสดสวยประดับประดาเพชร นะครับทำให้ ชื่อเสียงของไหมไทย เส้นใยไหมของเราขจรกระจายไปทั่ว ประเทศทั่วโลกเลย นี่นะครับ นี่นะครับ พาท่านผู้ชมไปชมเลย นะครับ ท่านใดยังไม่ ได้เข้ามาเที่ยวอย่าลืมนะครับ เป็นการเรียนรู้ศึกษาให้ลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับได้ศึกษาเรียนรู้จะเป็นชุดกระโปรงก็มี นี่นะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวไหมนะครับ ก็ต้องมีต้นหม่อนต้นหม่อนต้นหม่อน นะครับอันนี้ก็คือต้นหม่อนนะครับ หม่อนแล้วก็จะมี อ่า อันนี้เป็นการอะไรเขาเขียนเอาไว้ นอนไหมวัยหนึ่ง นอนไหมวัยหนึ่งอันนี้นอนสอง เนี่ยต้นนี้ต้นนี้นอนสองอันนี้ต้นนี้นอนสาม ต้นนี้นอนสาม อันนี้ดูมันจะเป็นนอนสี่ ถ้านอนห้าก็จะเป็นตัวนะครับนี่เป็นตัวนี่ เป็นตัวกำลังกินใบมอนอยู่ อ่านะครับหลังจากนั้นแล้วก็ถัก เป็น ไหมทำรังนี่นะครับ ก็จะเป็นไหมทำรัง หลังจากไหมทำรังก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เขาก็เป็นการสาวไหม การสาวไหม อ่านะครับสาวไหมแล้วก็ ดึงออกมาก็จะเป็นใยไหมเส้นสีสวย นี่นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาย้อมสี เอามาฟอกก็มาย้อมสี ชอบสีไหนนะครับก็มาย้อมสี ก็จะเป็นสีข้างนะครับข้างขนานแท้ สีข้างนะครับก็จะเป็นสีข้าง สีธรรมชาตินะครับ สีธรรมชาตินี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสีธรรมชาติ หลังจากนั้นพอเราทำเสร็จ เราก็จะเอามา เอามามัดหมี่ นะครับจะเอามามัดหมี่อันนี้ก็คือการมัดหมี่ไหม นี่นะครับอันนี้ก็คือมัดหมี่ไหม มัดหมี่ก่อนที่จะไปทอ พอมัดหมี่ไหมเสร็จแล้วก็จะไปทอนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าไปทอเนี่ยคือการตำหูกภาษาอีสานเป็นว่าตำหูก อันนี้ อันนี้เป็นการตำหูก มัดหมี่เป็นลายแล้วก็เป็นการตำหูก นี่แล้วก็จะตัดมาเป็นผืน ตำหูกเสร็จแล้วก็จะตัดมาเป็นผืน สีนี้ดูเหมือนจะเป็น สีเดียวกันกับอันเนี้ยนะครับ นี่นี่สีเดียวกันกับอันนี้นี่นี่นี่สีนี้กำลังทออยู่นี่นะครับ สีนี้ เอ่อ นะครับแต่ละชุดกว่าจะออกมานะครับแต่ละชุดกว่าจะออกมา ก็ ดูเหมือนว่า ยากพอสมควรนะครับ ยากพอสมควร นี่นะครับ ยากมากเลยล่ะครับตอนนี้ก็ ให้ให้ให้ท่านได้ชมกันนะครับอยู่ที่ งานไหมผูกเสี่ยว นะครับผูกเสี่ยวขอนแก่นเป็นงานประจำปี พาท่านผู้ชมมานะครับมาเที่ยวงานไหม อันนี้ก็คือ ศาลาศาลาไหมไทย
อ่ะบัวกัน
ที่เราเข้ามา
เอาบัวเก่าจากเมียข้ามาโชว์นี้
นะครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านนอกว่ามีอะไรบ้างนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านอย่าลืมกันแล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
เอาบัวเก่าจากเมียข้า เอากล้องไป เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ
ตามห้อยอารยธรรมนะครับฝากอีกช่องหนึ่งก็คือช่องสืบสานอารยธรรมนะครับ
หัวอาจจะไป
ช่องสืบสานอารยธรรมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
นี่ บัวเก่าจากเมียข้าบัวข้า
อ่าตอนนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไป นะครับชม
เออ
จะเดินไหวไหมเนี่ยนะครับคืนนี้วันนี้จะเดินไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แล้วโชว์ พี่ชื่นใจมาก
วันนี้จะเดินไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออค่อยๆค่อยๆขอมือ
นะครับเดี๋ยวเราต้อง
นี่สวยงามมากนะสีสันแปลกประหลาด สีสันสวยแต่ถ้าใครถูกจับนะรับประกันที่ตัว
อ่านะครับ
เออ
โอเคนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูต่อนะครับ
เนี่ยเล่นกับกูเนี่ยไว้ใจไม่ได้เพราะกูแบบเล่น
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินต่อคลิปต่อไปนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับ